แมวลายสลิดแก่ชื่อมีโชค อาศัยอยู่ในวัดเก่าแก่ริมคลอง วันหนึ่ง ขณะนั่งเลียขนอยู่ใต้ต้นโพ จู่ๆดวงตาที่สามของเขาก็พลันเบิกโพลง โลกทั้งใบเปลี่ยนไป เขามองเห็นสิ่งที่มนุษย์มองไม่เห็น วิญญาณที่สิงสถิตรอบตัว เสียงกระซิบจากอดีตที่ถูกลืม เจ้าอาวาสวัดที่เคยแผ่เมตตา บัดนี้มีเงาสีดำทะมึนคลุมร่าง มีโชคตัดสินใจ เขาต้องปกป้องวัดแห่งนี้จากการถูกครอบงำ มันพุ่งตัวออกจากวัด มุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา ซึ่งเป็นที่ที่ความมืดมิดแผ่ซ่านออกมามากที่สุด คฤหาสน์หลังนี้เป็นของตระกูลผู้ดีเก่าที่ล่มสลายไปนานแล้ว เมื่อไปถึงมีโชคปีนป่ายผ่านช่องลมเข้าไปในห้องใต้หลังคา ท่ามกลางฝุ่นตลบและใยแมงมุม เขามองเห็นภาพนิมิตอันน่าสะพรึงกลัว ยายแก่เจ้าของคฤหาสน์กำลังทำพิธีกรรมดำมืดอยู่เบื้องล่าง โดยมีรูปเหมือนของเจ้าอาวาสเป็นศูนย์กลาง พลังงานชั่วร้ายพวยพุ่งออกมาจากรูปนั้น มีโชคสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงอันน่าขนลุก เขาต้องขัดขวางพิธีกรรมนี้ให้ได้ ด้วยความกล้าหาญ มีโชคกระโจนลงมากลางห้องโถง กัดทำลายรูปเหมือนนั้นจนแหลกละเอียด ทันใดนั้นเอง แสงสว่างสีทองสาดส่องไปทั่วห้อง ความมืดที่เคยปกคลุมพลันสลายไป วิญญาณร้ายกรีดร้องและจางหายไป เจ้าอาวาสที่แท้จริงปรากฏกายขึ้น ขอบคุณมีโชคด้วยรอยยิ้ม เขาอธิบายว่ามีโชคช่วยปลดปล่อยวิญญาณของท่านจากพันธนาการชั่วร้าย มีโชคสวมรอยยิ้มเล็กๆ แล้วหันหลังกลับเดินจากไปอย่างเงียบเชียบ ดวงตาที่สามของเขายังคงมองเห็นโลกได้เช่นเคย แต่บัดนี้เขาได้ค้นพบความลับดำมืดและปกป้องทุกคนไว้ได้แล้ว